เดี๋ยวมันจะดูเป็นเกาหลีครับผม ขอบคุณครับ ต้องขอบคุณครูอู๋ที่สอนครับผม
กาโว
ฮะผมไม่เคยบอกว่าผมเต้นผม
เต้นในเต้
ไม่รู้จักจริง
ใช่เหรอ
ไม่รู้จักอะไรถ้าเต้นได้ครับ
แล้ว A B C ชักกระตุกอ่ะ
ไม่ไม่ได้เต้นมั้งครับเต้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับ
เฮ้ย A B C อ่ะ
ไม่ได้เต้นวี
ไม่ได้เต้น A B C เจไม่ได้เต้น
เต้นแต่ไม่ได้เต้นฝั่งฝั่งเราฝั่งนู้น
เออใช่ใช่ระหว่างรอขบวนอ่ะน้องเจมส์เต้นรอ
เขาไม่ให้เราเต้นทางนั้น
อ๋อ
เราก็ช่วยไม่ได้จริงๆ
เจมส์เจมส์ฉันรักเธอหน่อยสิเจมส์ทำนิ้วทำ
เจมส์
ขึ้นนะครับ
นิ้ว
เจมส์ฉันรักเธอ
เจมส์ฉันรักเธอ
อ๋อ
ปีนขึ้น
เขาคงไม่ให้ปีนขึ้นไปนะครับ แค่นั้นเขาก็เขาก็ว่าผมแล้วครับว่าผมดื้อครับ
พี่หาไม่ว่าเหรอ
นิดหน่อยครับฝนตกเนาะ
เจมส์ทำมือฉันรักเธอหน่อยสิ
I love you หน่อยครับ I love you
I love I love you I love you
ผู้ส่งอะไรครับผม
เพียงชายครับ
เพียงชายคนนี้ ไม่รู้อะครับผมผมเชื่อพี่ๆคงรู้กันก่อนผมมั้ง
อืม
เนาะ
เมื่อกี้กดไม่ไปนะ โอ๊ยกดไม่ลง
น้องเจมส์จังหวะหัวใจ step เทพมากอ่ะ
ขอบคุณครับผม
ได้ใช่ปะ
หาอ๋อ
อ๋อ ต้องต้องภาษาอังกฤษเปล่า
คิส
โลยะเฮ้ย ไม่ได้เหรอ
ครับ
ถามนิดนึงสิคะเตะบอลวันนั้นสรุปแล้วน้องเจมส์ตำแหน่งแบ็คซ้ายหรือปีกซ้ายลูก
เอ่อปีกซ้ายครับปีกซ้ายครับ
ซ้ายเหรอคะ
ครับ
ในสนามต้องขานแบ็คซ้าย
ตอนแรกตอนแรกก็นึกว่าเป็นแบ็คซ้ายครับแต่ว่าเขาให้เป็นปีกก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไอ้นะครับ แรงแล้วครับผม แรงแล้วครับ
เจมส์รู้สึกยังไงตอนเตะลูกโทษคะ
ฮะ
ตอนเตะลูกโทษรู้สึกไงลูก
รู้สึกว่าเข้าแน่ๆ
เจมส์บอกว่าเตะด้วยใจ
รู้สึกว่าเข้าแน่ๆรู้สึกว่าเข้าแน่ๆบอกตรงๆรู้สึกว่าโดนโดนแน่ๆแต่ว่าสังเกตผมถึงไม่เสียใจครับ
ถ้าวิ่งไปสวยมาก
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าเราชนะกอล์ฟ
ผม
เจมส์ alert สุดอะตอนคนอื่นเตะอะ
ก็มันเป็นที่บ้านก็เชียร์อย่างนี้แหละครับบางทีครับเวลาเราดูบอลก็เชียร์อย่างนี้กับลูกครับแต่ก็โอเคครับ
เราใส่เสื้อด้วยไหมเวลาเชียร์บอลใส่เสื้อแมนยูด้วยไหม
ก็บางทีก็ใส่ถ้านัดใหญ่ๆก็ใส่บางนัดใหญ่เฉยๆก็ไม่ใส่แต่ก็โอเคครับมันก็เป็นสนุกสนุกครับกีฬามีไว้มันจะได้ แต่ก็ทีมข่าวเขายิงเข้าแค่สองคนเองใช่ไหมครับยิงเจ็ดคนยิงเข้าแค่สองคนเอง
อืม ใช่
เอาเงี้ยสามคนแรกยิงไม่เข้าก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วอะคือโกพี่วันนั้นพี่บุ๊คเขาเก่ง
ใช่
เขาเขา
เจมส์เจมส์ขอขอน้องขาจรแฟนคลับเขาเพิ่งมาคือยังไม่เคยถ่ายรูปคู่
ครับ ครับผม ครับผม
ขอสองคน เอาเอาคนที่ยังไม่เคยถ่ายก่อนอ่ะคนนี้อ่ะ
เอาสวัสดีครับ
คนที่เจอบ่อยแล้วก็คุยคุยๆไปเนาะอ่ะปาปารับช่วงไป
ทำไมไม่เคยมาหรอครับผม
เขามาจากเชียงรายเนาะให้คนนิดนึงนะลูกเนาะ
เชียงราย
เชียงราย